เกิดอะไรขึ้นกับสหรัฐอเมริกา ครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปีค่ะ กับสิ่งที่เรียกว่า Government Shutdown รัฐบาลกลางสหรัฐถูกปิดทำการค่ะ พนักงานรัฐกว่า เจ็ดแสน คนนะคะ โดนพักงาน คนที่ทำงานต่อเองก็จะไม่ได้รับเงินเดือนด้วย สาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ แล้วจะสะเทือนถึงไทยหรือไม่อย่างไร ประเทศสหรัฐอเมริกาภายใต้การบริหารประเทศของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ได้เข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า Government Shutdown เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายของสหรัฐจากปัญหาเรื่องการอนุมัติงบประมาณ เนื่องจากสภาคองเกรสจะจัดสรรงบประมาณให้กับรัฐบาลกลางในทุกปีงบประมาณค่ะ ซึ่งจะเริ่มต้นในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม แต่ถ้าหากสภาไม่สามารถผ่านร่างงบประจำปีได้ หรือไม่สามารถผ่านข้อตกลงชั่วคราวที่เรียกว่า ซี อาร์ ได้ทันก่อนกำหนด หนึ่ง ตุลาคม รัฐบาลกลางนั้นก็จะโดนชัตดาวน์ค่ะ ทำให้หน่วยงานรัฐบาลจำนวนมากนั้นต้องหยุดทำงาน โดยเฉพาะหน่วยงานที่ไม่จำเป็น ขณะที่งานบริการที่สำคัญนะคะ อย่างกลุ่มของงานความมั่นคง และงานสาธารณสุขนั้นยังเดินหน้าต่อไปได้ แต่ว่าการทำงานนั้นอาจจะไม่ได้รับเงินเดือนค่ะ การชัตดาวน์แบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ แต่ว่าเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ มากกว่า สิบ ครั้ง แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ เจ็ด ปี จากครั้งสุดท้ายเมื่อช่วงปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า และที่น่าตกใจค่ะ ก็คือครั้งล่าสุดนะคะ เกิดในยุคของผู้นำที่ชื่อทรัมป์คนนี้เช่นกันค่ะ กับการบริหารประเทศสมัยแรก ทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ ในช่วงเดือนธันวาคม ปี สองพันสิบแปด ซึ่งครั้งนั้นนะคะ ทรัมป์ต้องการบีบให้สภาอนุมัติงบประมาณ สิบเอ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสร้างกำแพงระหว่างประเทศสหรัฐและเม็กซิโก และในท้ายที่สุดนะคะ ทรัมป์นั้นต้องยอมแพ้ให้กับพรรคเดโมแครตค่ะ ต้องหันไปใช้คำสั่งประธานาธิบดี ประกาศภาวะฉุกเฉินแห่งชาติ เพื่ออนุมัติงบพิเศษในการสร้างกำแพงแทนค่ะ กลับมาที่ปัจจุบันนี้ค่ะ การชัตดาวน์สหรัฐ สองพันยี่สิบห้า สาเหตุของวิกฤตครั้งนี้ยังคงมาจากความขัดแย้งของการเมืองในประเทศ ระหว่างสองพรรคใหญ่ในรัฐสภา ก็คือพรรครีพับลิกันและเดโมแครต ซึ่งหนนี้นะคะ เป็นปมเรื่องของงบประมาณ มูลค่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกสิบสาม ล้านล้านบาทค่ะ เนื่องจากสองพรรคนะคะ มีความเห็นที่ไม่ตรงกัน ไม่ลงรอยกันค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เงินในนโยบายด้านประกันสุขภาพตาม Affordable Care Act หรือว่า เอ ซี เอ และงบ Medicaid ซึ่งเรียกง่ายๆว่านโยบาย Obama Care ค่ะ นโยบายนี้กำลังจะหมดอายุแล้วนะคะ ในสิ้นปีนี้ดังนั้นค่ะ ฝ่ายของเดโมแครตนะคะ ที่เป็นฝ่ายเริ่มต้นนโยบายนี้มีความภาคภูมิใจค่ะ แล้วก็อยากจะใช้นโยบายนี้เป็นฐานเสียงต่อ จึงต้องการให้มีการขยายสิทธิ์ต่อไป แต่ว่าในฝั่งของทรัมป์ในฝั่งของพรรครีพับลิกันค่ะ ต้องการที่จะตัดงบลดการใช้จ่าย และทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นไม่สามารถหาฉันทามติได้นั่นเองค่ะ และการชัตดาวน์ปิดเครื่องรัฐบาลกลางครั้งนี้นะคะทำให้พนักงานรัฐมากกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น คนต้องถูกพักงานค่ะ ทั้งหมดนี้ถ้าหากคิดรายได้ต่อวันนะคะ รวมกันมากกว่า สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านบาทค่ะ และยังมีพนักงานอีกมากกว่าแสนคนนะคะ ต้องทำงานต่อโดยที่ไม่มีค่าจ้างด้วย หน่วยงานสาธารณสุข แล้วก็งานวิจัยถูกพักไปกว่า สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลทำให้บริการสาธารณะลดประสิทธิภาพ และผู้รับเหมารายย่อยก็จะไม่ได้รับเงินระหว่างนี้ ส่วนสมาชิกรัฐสภานั้นยังคงได้รับเงินตามปกติต่อไปค่ะ และที่สำคัญต้องรอดูข้อมูลสำคัญจากหน่วยงานต่างๆด้วยนะคะว่าจะสามารถรายงานออกมาได้หรือไม่อย่างไร โดยเฉพาะตัวเลขด้านเศรษฐกิจ เช่น แรงงานและเงินเฟ้อ ซึ่งต้องหยุดเผยแพร่ไปด้วย ซึ่งเรื่องนี้อาจทำให้ตลาดการเงิน และนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐ หรือว่าเฟดนั้นต้องเจอกับความไม่แน่นอนค่ะ ซึ่งตามปกติแล้วนะคะ การชัตดาวน์ส่วนใหญ่ของสหรัฐที่ผ่านมาจะกินเวลาเพียงแค่ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันค่ะ แต่ว่าที่นานที่สุดเลยนะคะ ก็คือการชัตดาวน์ครั้งล่าสุดในยุคของทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ ค่ะ ครั้งนั้นกินเวลามากกว่า สามสิบห้า วัน หรือว่าเดือนกว่า กระทบต่อเจ้าหน้าที่รัฐนะคะกว่า แปดแสน คน สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจมากกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่ามากกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านบาท หรือว่าคิดเป็น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยค่ะ ชัตดาวน์ปิดทำการยิ่งนานก็ยิ่งแย่ค่ะ ครั้งนี้เองก็เช่นกันนะคะ ความเสียหายของเศรษฐกิจนั้นจะหนักแค่ไหนขึ้นอยู่กับเวลาค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าไม่ใช่เพียงแค่สหรัฐ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้จะเป็นแรงกระเพื่อมกระแทกไปยังเศรษฐกิจโลกได้ รวมถึงไทยเราเองก็ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเช่นกันค่ะ เอส แอนด์ พี Global Rating ประเมินเอาไว้นะคะว่าการชัตดาวน์จะมีผลต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ หรือว่า จี ดี พี ของสหรัฐ โดยการที่รัฐบาลปิดทำการทุกๆ หนึ่ง สัปดาห์ จี ดี พี นั้นจะหดตัวลงไปประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เตือนด้วยนะคะว่าการชัตดาวน์นั้นจะมีผลกระทบทางอ้อมที่อาจจะหนักขึ้น หรือสะสมมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป เช่น กรณีของพนักงานนะคะที่โดนพักงาน หรือว่าการลดการใช้จ่าย แล้วเมื่อมีการเผยแพร่ข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญล่าช้าออกไป ก็อาจกระทบไปถึงนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเช่นกันค่ะ ขณะที่ประเทศไทยของเรานะคะ ก็คงต้องจับตาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ ความเห็นจากทางคุณวรภัคธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังนะคะ บอกว่าไทยนั้นอาจต้องเจอกับผลกระทบในหลายมิติ หากรัฐบาลสหรัฐนั้นมีการชัตดาวน์ยืดเยื้อหรือบานปลายค่ะ ตั้งแต่เรื่องของค่าเงินบาทและตลาดการเงิน นักลงทุนนั้นมีแนวโน้มนะคะที่จะโยกย้ายการเงินไปยังสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ส่งผลให้ค่าเงินบาทผันผวน และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือว่าเซ็ตนั้นอาจได้รับแรงกดดันได้ และนอกจากนี้ค่ะสำหรับภาคการส่งออกต้องเจอแรงกดดัน ความเสี่ยงสูงสุดก็คือคำสั่งซื้อจากสหรัฐนั้นมีแนวโน้มชะลอตัวลง โดยเฉพาะสินค้าในหมวดของอิเล็กทรอนิกส์และสินค้าอุตสาหกรรม และหากศุลกากรสหรัฐนั้นทำงานล่าช้า จะเป็นอุปสรรคสำคัญนะคะ ที่ทำให้สินค้าส่งของไทยนั้นอาจติดค้างอยู่บนท่าเรือได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ หากชาวอเมริกันนะคะระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้น ก็ส่งผลทำให้การเดินทางท่องเที่ยวไปยังต่างประเทศ รวมถึงไทยลดลงไปได้เช่นกัน ส่วนเรื่องของความเชื่อมั่นการลงทุนค่ะ ก็อาจจะมีความสั่นคลอนได้นะคะ จากความไม่แน่นอนของสหรัฐอเมริกา จะเพิ่มแรงกดดันต่อตลาดเกิดใหม่และไทยได้ค่ะ แต่ว่าในทางกลับกันก็ต้องจับตาด้วยนะคะ อาจจะเป็นโอกาสทำให้ธนาคารกลางสหรัฐนั้น ตัดสินใจลดดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาด แล้วก็อาจจะดึงดูดเงินทุนบางส่วนให้ไหลกลับเข้ามาในภูมิภาคได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีข้อมูลจากศูนย์วิจัยเศรษฐกิจดิจิทัล การลงทุนและการค้าระหว่างประเทศ หรือว่า ดี อี ไอ ไอ ที มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ ประเมินเบื้องต้นเอาไว้นะคะว่าการเกิด U S Government Shutdown ครั้งนี้มีโอกาสที่จะยืดเยื้อสูงค่ะ ประกอบกับระบบเศรษฐกิจนั้นรับผลกระทบจากมาตรการกีดกันทางการค้าอยู่แล้ว โดยมีการประเมินเอาไว้เลยนะคะว่าหากมีการชัตดาวน์หน่วยงานของรัฐเกิน หนึ่ง ไตรมาส จะทำให้ จี ดี พี สหรัฐนั้นลดลงไม่ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ซึ่งการหดตัวดังกล่าวนะคะ ก็จะเป็นแรงกดดันสำหรับเศรษฐกิจโลก และมูลค่าการค้าระหว่างประเทศอย่างมีนัยสำคัญค่ะ และแน่นอนค่ะว่าสุดท้ายแล้วจะมาซ้ำเติมภาคการส่งออก และภาคการท่องเที่ยวของไทยได้ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ค่ะ และสำหรับตลาดการเงินทั่วโลกค่ะ การชัตดาวน์นะคะก็เป็นการเพิ่มความเสี่ยงและความผันผวน ยิ่งยืดเยื้อยิ่งเพิ่มความผันผวน และเป็นความเสี่ยงนะคะที่สหรัฐนั้นอาจจะโดนปรับลดเครดิตความน่าเชื่อถือลงได้อีกในอนาคต แล้วก็ทำให้ความเชื่อมั่นนักลงทุนในการถือครองดอลลาร์และพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนั้นลดลงไปอีก และภาวะดังกล่าวนั้นจะทำให้สหรัฐต้องมีการใช้มาตรการผ่อนคลายทางการเงิน และการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย เพื่อมาต่อสู้กับการชะลอตัวของเศรษฐกิจที่มีข้อจำกัดมากขึ้นค่ะ ความเห็นของคุณอนุสรณ์ธรรมใจ ผู้อำนวยการศูนย์ ดี อี ไอ ไอ ที นะคะ บอกว่าผลกระทบของการชัตดาวน์สหรัฐต่อตลาดการเงินนั้น จะยิ่งทำให้มีการโยกเงินลงทุนมายังตลาดทองคำเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ ทำให้ราคาทองคำนั้นปรับขึ้นได้อีกในระยะต่อไป ซึ่งทาง Goldman Sachs และ เจ พี Morgan คาดการณ์เอาไว้นะคะว่าราคาทองคำยังมีทิศทางขาขึ้นต่อ มีโอกาสที่จะไปแตะระดับ สามพันเก้าร้อย ถึง สี่พัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งแรงหนุนนะคะก็มาจากความคาดหวังต่อการลดดอกเบี้ยของเฟด ดอลลาร์ที่อ่อนค่า และความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจและการเมือง เช่นความเสี่ยงเรื่องของ Government Shutdown ของสหรัฐนั่นเองค่ะ สหรัฐชัตดาวน์ สองพันยี่สิบห้า สร้างความปั่นป่วนไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เป็นความท้าทายของรัฐบาลทรัมป์ค่ะ ที่จะหาทางแก้คลี่คลายให้ได้เร็ว และผลกระทบต่อเศรษฐกิจนั้นจะต้องน้อยที่สุดด้วยค่ะ